ผมอันนิวเฟสนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน ที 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 ครั้งที่ ห้า นะครับ ของกอนเดอะพิงค์ภายใต้บริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับ โอ้โห วันนี้บรรยากาศข้างในนี่ฮอตมาก ร้อนแรง ร้อนขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ตามผมมาเลย มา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 เร็วเร็วเร็ว
ให้มันว่างหันมาหาผม
นะครับ นี่พี่แจ็คของผมนะครับ เดี๋ยวฝากน้องด้วยนะกับ <laughs> ตอนนี้นะครับ บรรยากาศกำลังเริ่มนะครับ อ่า นี่นะครับ อาจารย์เสก อาจารย์เสกนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวไหนๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับ ประธานองค์กรเดอะพิงค์หน่อยครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง จัดงานในรอบหนึ่งปี
ครับ
หนึ่งปีนะฮะ
หนึ่งปีครับหนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วนะ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกที่เขาต้องการประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ในห้องนี้มีประมาณห้าร้อยกว่าคน
ห้าร้อยกว่าคน
ครับผมแล้วเราก็โชคดีที่ได้วิทยากรมืออาชีพเข้ามาช่วยสมทบนะครับสองสามคน
ใครอ่ะ
ก็มีเนี่ยครับมีโค้ชโรเจอร์นะครับ
โค้ชโรเจอร์นี้นะ
นะฮะอันนี้คือเขาเป็นนักปลุกพลังระดับประเทศอยู่แล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าอ๋ออ๋อ โอเค เดี๋ยวถือไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ มันกำลังดิ้นอยู่นะฮะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องตั้งแบบนี้นะครับพี่
นี่คือหนึ่งในบททดสอบของผู้นำครับพี่น้อง
อ่า โอเค พี่ต้องถืออย่างนี้นะฮะ ถือตรงๆอย่างนี้นะครับ โอเค ต้องขอบคุณพี่ภูมากเลยนะครับ ที่ <laughs> พอดีน้องๆทำงานอยู่นะครับ
ครับครับเอ้า
อ้าว เอาอีกแล้วนะ
ทำไมมันเป็นอ่ะ
<laughs> โอเค ไม่เป็นไร นะครับ ก็อุปกรณ์พอดีอาจจะใช้งานเยอะไปนิดนึง
โอเคพี่น้องครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สมัยตอนที่โลกถูกสร้างขึ้นมาใหม่ๆน้ำเทือกเขาโอลิมปัสท้องฟ้าแม่น้ำสรรพสัตว์ได้ถูกสร้าง
โอเคไม่เป็นไรพี่อ่ะ
ครับครับ
ขึ้นมา
ผมสัมภาษณ์เลยแล้วกันครับ
พี่น้องครับ
ครับผมว่าไปเลยครับวันนี้ห้าร้อยกว่าคน
ได้มีเทพเทวา
ก็วันนี้ครับมีคนมาเข้าคอร์สเนี่ยครับประมาณ
สร้างสรรค์สรรพสิ่งทั้งหมดได้มีการพูดคุย
ห้าร้อยกว่าท่านนะครับก็เนื่องจากว่า
เราได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้ว
สถานการณ์โควิดนะครับทำให้ องค์กรเดอะพิงค์นะครับ
มีแต่สิ่งที่มหัศจรรย์หมดเลย
ไม่ได้จัดมาปีกว่า
แต่เราต้องการ
นะครับจนทำให้สมาชิกนะ
สร้างบางสิ่งบางอย่าง
อันดับแรกคือมันคิดถึงกันด้วย
แล้วก็ซ่อนมันไว้
นะครับแล้วก็คิดถึงบรรยากาศที่
ในพื้นที่ที่สิ่งมีชีวิตอัจฉริยะที่สุดที่เรียกว่าเป็นเจ้าโลกจะค้นหาเป็นทีสุดท้าย
เราเคยอยู่ด้วยกันในในในคอร์สทีที พอเขาเปิดโอกาสให้เราจัดได้เราก็เลยจัดเลยนะครับ
เราก็ซ่อนความลับบางสิ่งบางอย่างของมนุษย์ไว้
ก็เลยได้รับตอบรับมากนะครับโดยเฉพาะ น้องๆทีมไทยใหญ่วันนี้เข้ามาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคน
แล้วก็ถามว่าเราในสิ่งที่สำคัญที่สามารถให้มนุษย์ครองโลกได้
นะถือว่าเยอะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับทุกมาจากทั่วสารทิศนะครับแล้วก็
เทวดาสามองค์ ได้คุยกัน
วันนี้องค์กรเดอะพิงค์นะครับก็ได้รับ
เทวดาองค์แรกบอก
เกียรตินะครับจากผู้นำนะครับที่
ข้ารู้วิธีแล้วว่าข้าจะซ่อนความลับไว้ที่ไหน
เคยเป็นนักปลุกพลังนะฮะแล้วก็เป็นนักจัดคอร์สเนี่ยครับของ
และ ซ่อนที่ไหน เราจะไปซ่อนไว้บนเทือกเขาที่สูงที่สุดโลกนี้
ของหลายที่นะครับ มาร่วมงานกับองค์กรเดอะพิงค์นะครับวันนี้ก็เลยได้ประกาศเชิญนะครับในส่วนของ
มันหนาวเหน็บมากออกซิเจนมันน้อย ไม่มีทางขึ้นไป
โค้ชนะครับอย่างตอนนี้ครับโค้ชโรเจอร์นะครับซึ่งเป็นโค้ชที่ปลุกพลังระดับประเทศนะครับที่สามารถสร้างผลงานที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับผมนะครับผมก็เลยมีโอกาสเชิญให้มาช่วยตรงนี้แล้วถือว่าได้รับผลตอบรับกระแสแรงมากๆครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับกลับไปเนี่ยพลังในตัวของแต่ละคนเนี่ยนะครับจะจะทวีความ รุนแรงนะครับในเรื่องของการต้องการประสบความสำเร็จนะครับให้มากกว่านี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าใครก็ตามแต่ที่สนใจที่จะทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีๆที่มีระบบการทำงานที่ดีทุกสิ่งที่ทำนะครับวันนี้เราลองนะครับลองมาดูครับบริษัทแซฟแปดแปดของเราครับชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ช่วงช่วงช่วงตอนไฮไลท์ช่วงของวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีเรื่องของการปลุกพลังให้แต่ละคนเนี่ย ประกาศเป้าหมายประกาศความฝันของแต่ละคนนะครับที่เป็นพันธสัญญาที่ทุกคนเนี่ย หัวนะครับถือว่า เป็นเป็นไฮไลท์ใหม่ที่เราเอามาใส่ในคอร์ส ที ที ของเราเพิ่มขึ้นมานะฮะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีไฟในตัวหลังจากที่แต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าห่อเหี่ยวนะครับกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนี้นะครับพอได้มีโอกาสมาฟังโค้ชโรเจอร์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะสำเร็จมากขึ้นและผมเชื่อว่า คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ได้ได้ประโยชน์มากๆนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เห็นบอกว่ามีไฮไลท์ตอนช่วงท่านประธานมา
ครับวันนี้วันนี้ช่วงบ่ายสามนะครับท่านประธานก็จะมาเยี่ยมในส่วนของคอร์ส ที ที ของเราด้วยนะครับเพราะว่าท่านประธานตอนนี้ครับเดินสายนะครับในส่วนของการไปให้กำลังใจให้กับสมาชิกทั่วประเทศเลยเพราะว่าวันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมของบริษัทนะครับที่ก็จัดอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะแล้ววันนี้ช่วงบ่ายท่านประธานก็มาด้วยนะครับแล้วผมกล้ารับประกันว่าทุกคนนะครับได้รับกำลังใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ครับ
โอเคเชิญชวนหน่อยครับพี่
ฮะ
เชิญชวนหน่อยครับ
ก็นะครับวันนี้นะครับใครก็ตามผมมองว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เปิดกว้างสำหรับคนที่ต้องการเพราะว่านี้เห็นไหมครับว่างานอื่นๆปัจจุบันนี้นะครับมีอันตกงานกันเยอะมากมายแล้ววันนี้ธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นธุรกิจที่เป็นทางออกอีกหนึ่งทางที่จะทำให้สามารถมีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระเป๋าแต่การตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเราก็ต้องเลือกดูว่าที่ไหนที่มั่นคงที่ไหนที่มีระบบการทำงานนะครับถ้ามีระบบการทำงานคนใหม่ๆยังไงก็สำเร็จได้แล้ววันนี้ครับถ้าคุณหาที่ไหนไม่ได้นะครับวันนี้นะครับลองมา ในองค์กรเดอะพิงของเรานะครับแล้วก็ในบริษัทแซฟประดับผมกล้ารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าพวกคุณสำเร็จได้แน่นอนครับ นะฮะอยากเรียนเชิญนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับอ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าห้าร้อยคนจริงไหมนะครับ จริงไหมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนี่โค้ชเด่นนะครับโค้ชเด่นนะครับแม่ทัพใหญ่จากบูรพา นะครับ นี่พี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงเหลือไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> มีอ่านะครับ นี่ก็โหถือว่ากลับมาจัดงานได้อีกนะครับ เพราะว่าในช่วงที่โควิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าห่าง ห่างหายกันไปนานนะครับ เป็นปีแล้วนะครับ ที่ได้กว่าจะกลับมาได้นะครับ
เด็กเลย
อ่า อ้าวโอ้โหหลายคนไม่ได้เจอหน้าเจอตานะครับ
คุณว่าโอกาสสำเร็จมีไหม
อ่ามาดูได้ใครมั่งมีใครมั่งเออ
มันห้ามกักห้ามเก๊กใช่
อืม
มีสวยมีหล่อไหม มีสวยมีหล่อไหม
อ๋อมีช่างภาพด้วยนะครับ
มี
นะครับ
ไม่สวยกูไม่ออก
นี่ช่างภาพนะครับ คุณบุตรนะครับ พี่บุตรเราเองนะครับ
ไหนใช่ไม่ใช่
นี่พี่ถาวรนะครับอ่า
เชื่อว่าคุณพร้อมกันถ้าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี้ยธุรกิจบริษัทเชื่อบริษัทเชื่อ เอาสโลแกนหน่อย วี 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 วี
นี่ก็เป็นโค้ชโรเจอร์นะครับ นี่ต้องบอกว่า
ไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลย
โอ้โหพลังเหลือเฟือนะครับ เหลือล้นเลยนะครับอ๋อ
คนที่กักที่เก๊ก เรียกว่าข้างคุณเมย์เอาแม่แม่
อ่านะครับ นี่ครูตานะครับ จากใต้นะครับ ผู้นำภาคใต้นะครับ อ่านะครับ นี่ครับ
อยู่ไปอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแฝงตัวแฝงตัวเลยทีเดียว ใช่ไม่ใช่ เลยไม่เลย
ตอนนี้ก็จะเป็นการนะครับปลุกพลังกันอยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อาจารย์รัชตะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเหี้ย ใช่ไม่ใช่
อ่าพี่เปียเรานะครับ
เราชี้ที่ใครในกลุ่มคุณอ่ะ
ขอไปหน่อยนะครับ
มีไหม
สบายแล้วนั่งพิงกันแล้วนะฮะ
ได้ไม่ได้ ต้องมีส่วนร่วมกี่เปอร์เซ็นต์
นี่นะครับพี่หนุ่มนะครับพี่ไซนะครับอ๋อนี่พี่เลี้ยงนะครับ
เล่นโทรศัพท์ได้ไหม คุยเสียงดังได้ไหม
ดูหน้าดูตากันก่อนนะครับนี่พี่เลี้ยงหรือว่าไม่ไหวกันนะครับ <laughs> อาจจะนั่งไม่ไหวนะครับอ่า อ่า นี่ก็เป็นผู้นำนะครับพี่แจ็คพี่เสรีนะครับพี่ทันพี่สยาม นะครับนี่น้อง น้องจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ <laughs> นะครับอ่า
หันไปสู่ก็สูดลมหายใจแรงๆสิ
นะครับนี่ก็เป็น พี่เลี้ยงนะครับเหล่าบรรดาสตาฟนะครับเนี่ย ข่าวไดมอนด์นะครับน้องก๊อฟนะครับนี่ผู้นำภาคใต้นะครับผู้นำองค์กรพีดีเดอะพิงนะครับอาจารย์เสกนะฮะอ่า นี่นะครับคนที่ถือ ถือนี่ให้ผมนะครับ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ
คนสวยคนหล่อคือใคร คนสำเร็จคือใคร
นี่ก็โค้ชเอนะครับ
คนยอดเยี่ยมคือใคร
อ่านะครับ
เรียกได้ไหม
ตอนนี้นะครับสบายแล้วนะครับ
โอเคพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้เราเอามาดูก่อน เวลาผมพูดอะไรก็ตามให้ทุกท่านตอบนะผมจะบอกว่า
นี่ก็ คุณภูกิตนะครับ
ยกมือขึ้นแล้วเซ
ผู้นำจากภาคใต้นะครับผู้นำองค์กรเดอะพิงพีดีเดอะพิงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปคุยเดินไปดูกันนะครับ
ฉันภาษาอังกฤษคืออะไร ว่าอะไร ฉันภาษาอังกฤษคืออะไร ฉันภาษาอังกฤษคืออะไร ยกมือขึ้น say I แต่ไม่ต้องพูด say ให้พูดคำว่า I อย่างเดียวดีไหม ดีไหม ดีไหม
อยากจะผ่าเข้าไปตรงกลางก็ไม่รู้จะไปเดินได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยว
จังหวะเนี้ยถ้าผมตอบย้ำให้ท่านพูดบอกอาอย่างเดียวเอามือจับที่ไหน
ให้เขาเดี๋ยวไปขัด บรรยากาศนะฮะ แต่ให้ดูแบบ
แล้วบอกว่าอ้าว
นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
กูนี่แหละคอยนี่แหละดิฉันนี่แหละเธอ โอเคไหม โอเคไหม และหลังจากนั้นครับเพื่อสร้างพลังให้หันไปคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยแล้วตอกย้ำประโยคที่ผมพูดว่าตอกย้ำให้อะไรดี นี่นะครับคนประสบความสำเร็จที่บวกที่ลบ ทำทันทีหรือเอาไว้ก่อน ทำทันทีหรือเอาไว้ก่อน มังกรหรือมันเกลือ อินทรีหรือกระจอก สิงโตหรือแมว สุนัขหรือคาวเลมอน ใครก็เจอเลยคาวเลมอนแน่นอนยกมือเสีย ไม่ได้ทิ้งมือกับเพื่อนใครทิ้งมือโอ้กูคาวเลมอนเลยทิ้งมือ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 กับเพื่อน พี่น้อง อยากประสบความสำเร็จท่านต้องสนุกกี่เปอร์เซ็นต์ มีส่วนร่วมกี่เปอร์เซ็นต์ ให้เกียรติผู้อื่นกี่เปอร์เซ็นต์ ใครมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ยกมือขึ้นเสีย เฮ้ยถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทิ้งมือเลยทิ้งมือทิ้งมือทิ้งมือเลยร้อยเปอร์เซ็นต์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  ช่วยด้วย ไหวไม่ไหว ขอเสียงทีมชนะหน่อยเลย อ่ะ เราอายุเท่าไหร่ สิบแปด
ยี่สิบอ๋อไม่ใช่นะครับ
กักเก๊กมีไหม ขอเสียงหัวเราะของเด็กอายุสิบแปดหน่อยเนาะ ขอเสียงหัวเราะของอายุสิบแปดหน่อยเร็ว พี่น้องครับบริษัทเราลงท้ายด้วยเลขอะไร มันมีคนในโลกนี้สถิติเมื่อสองปีที่แล้ว เศรษฐีแปดคนแรกของโลก แต่สามารถมีมูลค่าทรัพย์สินเท่ากับคนครึ่งโลกล่างได้เกือบ สี่พัน ล้านคน
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับเราให้ดูเห็นแบบ
คุณว่ามันสุดยอดไหม คนสี่พันล้านคนเอาทรัพย์สินมารวมกัน
แบบริมไซส์เลยนะครับก็คือแบบโอ้โหแต่ละคนนี่
มันเท่ากับแปดคนแรกของโลกที่รวยที่สุดคุณว่าสุดยอดไหม
ไม่ได้บอกว่าเป็นคนวัยรุ่นนะครับก็มี คละเคล้ากันไปนะครับ
อะไรที่อยู่เบื้องหลังมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมเขาถึงสามารถมีทรัพย์สินมากขนาดนั้นได้ โอเคไหมครับ
อ่าเป็นงานนะเนี่ย
เดินไปลงรู้สึกว่าเสียงมันวิ่งไล่ตูดตัวเองนะ
<laughs> นะครับ
ผมจะสะดุ้งอยู่เรื่อยเลยตามกูหลังตลอดเลยเสียงกู
นะครับก็จะให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว
อ้าว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับสำคัญคืออะไรที่อยู่เบื้องหลังของคนแปดคนนี้รวยขนาดนี้
นะครับ ภาพทั้งหมดเราจะนะครับให้ทุกท่านได้
และ
ติดตามชมผ่านทางเพจนะครับ
สำคัญ สิ่งที่เราอยากจะเห็นมันก็คือว่า
ฟีดข่าว Newsfeed นะครับ
หนึ่งสี่อะไรต่อ หนึ่งสี่อะไร หนึ่งสี่เก้าสิบห้า เลขตัวนี้เอาไปเสี่ยงดวงดีไหมครับ ให้คนอายุหกสิบปี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนอายุหกสิบปีเป็นคนที่ไม่สามารถดูแลพึ่งพาตัวเองได้เป็นภาระของสังคม คนที่ลูกหลานดูแลไม่ได้แล้วก็ทิ้งอยู่บ้านพักคนชราใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ เราเป็นไหม สี่เปอร์เซ็นต์ คือฐานะพออยู่พอกินเรียกว่ารวยอ่อนๆเอาไม่เอา เอาไม่เอาแต่
อ่านะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับเห็นบอกว่าพาผู้นำมาจากภาคใต้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไป
คน จากคนหกสิบปี หนึ่งร้อยคนในประเทศไทย มีเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
พูดคุยกับเขาหน่อยครับว่าเขามากันอย่างกี่คนนะครับ
ที่เป็นอิสรภาพทางเงินที่ร่ำรวย อยากจะทำอะไรก็ได้อยากทำบุญก็ได้อยากจะได้อิสรภาพอะไรก็ได้
นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับแม่ทัพใหญ่จาก
นี่ นี่
ภาคใต้นะครับ
นี่ ถ้าถามว่าทำบริษัทแก๊สแต่แต่แต่ทำเองที่คุณ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จะเอาเลขอะไร
วันนี้
คุณจะเอาเลขอะไร
เอามานี่
คุณจะเอาเลขอะไร
ถือไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย
คุณจะเอาเลขอะไร
โอ้บรรยากาศแบบสุดยอดมากเลยนะครับคนแบบเยอะมากๆเลยนะครับ
แล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ
ครับเนี่ย
ใครที่ไม่ได้เข้าคอร์สนี้พลาดมากๆนะคะ
ครับ
รอบนี้บอกเลยว่ามาเติมพลังแล้วก็สนุกสนานมากๆ
อ่า
มีความสุขกลับไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ โอเค ครับ
วันนี้มากันเยอะไหมฮะทีมงาน
มาเยอะครับมา
มามากันประมาณร้อยสี่สิบกว่าคนค่ะตอนนี้ใช่ค่ะ
ร้อยสี่สิบกว่าคนครับใช่ มาจากหลายที่เนาะ
โอ้หลายที่นะคะ
มาจากเชียงใหม่มามาจากมาทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนไทยใหญ่ด้วยนะคะ
มีร่องรอยพระพุทธรูปสวยงามมาก คนอื่นอาจจะทุ่มเป็นห้าร้อย
โอเค ครับ
พันสองพัน
เสียงดังเยอะ
มีบางคนที่สามารถร่วมเงินยี่สิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านมีไหมครับ
เสียงดัง เสียงดังนะครับบรรยากาศเนอะเยอะมาก เชิญชวนหน่อย
อ่ะก็ขอเชิญชวนนะคะ
อะไรอยู่
ใครที่กำลังมองหาโอกาสนะคะ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากมีรายได้นะคะ ในยุคโควิดนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ให้เข้าร่วมนะคะ กับบริษัทแซแปดแปดแปดนะคะ ภายใต้องค์กร We Are the Pink นะคะแล้วก็ขอบอกว่านะคะ
We Are the Pink นะครับ
คุณจะเข้ามาแล้วนะคะ จะมีรายได้ที่เป็นรายเหลือแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
ก็อยากให้เข้ามานะครับ เยอะๆนะครับ ผมตอนนี้ก็เป็นโอกาสทองนะครับ ของทุกท่านที่กำลังมองหานะครับ แล้วกำลังจดจ้องจดจดจดจ้องจ้องนะครับ อยากจะทำธุรกิจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ ทุกๆคนได้เลยนะครับ ผมโอเค
ค่ะก็
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทั้งคู่นะครับ ก็โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
เงินไหลเข้ามาแล้วปิ๊งปังปิ๊งปังตลอดพี่ไม่ได้ ใครมั่นใจว่าจะเอาแบบพี่เล็กขอมือก็มือเสีย เฮ้ยคุณจะเป็นแบบพี่เล็กไหม จะเป็นแบบพี่เล็ก
ครับเดี๋ยวมาคุยกับพี่เสกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคอร์ส Train the Trainer นะครับขององค์กร The Pink เรานะครับ วันนี้เป็นวันที่สองของคอร์สแล้วนะจ๊ะ ก็คือในคอร์สนี้เราก็จะพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำให้กับทีมงานให้กับสมาชิกของเรานะครับ ตอนนี้นี่ในบรรยากาศของการฝึกอบรมนะครับ ใครที่สนใจใครที่อยากมาร่วมกับองค์กร The Pink ของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้องค์กร The Pink ของเราเนี่ย ดำเนินธุรกิจอยู่กับบริษัทแซฟแปดแปดแปดนะจ๊ะ ใครก็แล้วแต่ถ้าต้องการความสำเร็จ ลองเข้ามาสัมผัสครับกับองค์กร The Pink ของเรา ซึ่งตอนนี้องค์กร The Pink ของเราถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ องค์กร The Pink ของเรายินดีต้อนรับเสมอ และเรามาพบกันที่คอร์ส Train the Trainer นะครับ สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ อ่ะ เราเห็นคู่ดูโอแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ สองท่านนะครับอ่ะวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่บรรยากาศ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองสยามเกตแก้วโพสกุลนะครับ ก็อยู่ในคอร์ส Train the Trainer ของ We Are The Pink นะครับ ตอนนี้ก็เกือบ ห้าร้อย ท่านนะครับ ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ถือว่าสนุกสนานและบรรยากาศด้านหลังนี้ก็เป็นการปลุกพลังนะครับ ความสำเร็จในตัวคุณจากโค้ชตั้มนะครับ โค้ชที่มืออาชีพนะครับ อยู่ในคอร์ส Train the Trainer ตอนนี้ก็กำลังสนุกสนานคึกคักกันเลยครับ อยากจะ บอกกับทุกท่านว่าตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สนุกสนานอยู่ตลอดเวลาและมีเนื้อเนื้อหาสาระกับความรู้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ประชาสัมพันธ์เบาๆแค่นี้ก่อนนะครับกำลังตื่นเต้นอยู่กับด้านหลังจริงๆครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครับอาจารย์เจอ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมพันพิสิทธิ์ศรีบางนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยถนนทุกสายเนี่ยมุ่งสู่แซฟแปดแปดแปดนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือโค้ชตั้มซึ่งเป็นโค้ชปลุกพลังนะครับมือหนึ่งนะครับที่ ยกทัพมาจากค่ายเก่าเพื่อมา plug in กับบริษัทแซฟแปดแปดนั่นแสดงให้เห็นว่ากระแสของแซฟนะปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นที่ ต้องตาต้องใจนะครับโอ้บรรยากาศตอนนี้ฟังได้ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่ามาฮับจริงๆนะครับฝากทุกท่านนะครับวันนี้ถ้าต้องการความสำเร็จนาทีนี้นะครับจะต้องเดินทางมาที่แซฟแปดแปดและท่านที่เข้ามาที่แซฟแปดแปดแล้วนะครับก็มาร่วมสร้างผลลัพธ์มาร่วมความสร้างความสำเร็จไปด้วยกันนะครับมาเชิญชวนทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับคึกคักมากนะครับ มาเร็วๆนะครับอย่าพลาดนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอ๋อนี่นะครับโหคู่ดูโอนะ <laughs> นะครับอ๋อไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับโอ้โหคน เริ่มคึกคักเริ่มบรรยากาศเริ่มฮอตไปเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โหนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอีกโอ้โห แม่ทัพใหญ่อีกท่านหนึ่งก่อนนะครับว่า นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโหเห็นบอกว่ามีการจัดกิจกรรมเนี่ยห่างหายแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ห่างหายไปนานมากแล้วนะครับที่วันนี้นะครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณธนกิจ ร้อยพุทธนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศกลับมาโอ้โห
โอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศนี้เราหายไปเป็นปีแล้วนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะฮะแล้วรอบเนี้ยเรากลับมาจัดนะครับคอร์ส ที ที อีกครั้งที่ห้าอีกหนึ่งรอบ บอกเลยว่าพลังมันมาตั้งแต่เมื่อวานครับ พลังมันมาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้คนห้าร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามาด้วยความหวังมาด้วยความอยากประสบความสำเร็จนะครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยสร้างพลัง กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยสร้างเขาเรียกอะไรอะสร้างการทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วพอมาวันนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้บอกเลยว่ารอบเนี้ยนะครับเรามีไฮไลท์พิเศษในการดึงศักยภาพในการดึงพลังในตัวเราออกมานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสองวันหนึ่งคืนในคอร์สครั้งนี้นะ นะครับสองวันหนึ่งคืนในคอร์สครั้งนี้บอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราจำของคนผู้คนอีกจำนวนมาก นะสิ่งที่เกิดขึ้นครับวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนครับ อยากจะเชิญชวนนะครับคนที่กำลังดูอยู่หรือเพื่อนๆนะครับร่วมอาชีพที่กำลังดูอยู่ณเวลานี้ ชั่วโมงนี้ผมพูดได้คำเดียวนะฮะ ชั่วโมงนี้ผมพูดได้คำเดียวว่า บริษัทแซฟแปดแปดแปดเท่านั้นครับ แล้วก็ต้ององค์กร We Are The Pink เท่านั้นครับ ที่ทำให้ที่จะทำให้คุณอยู่รอดและประสบความสำเร็จได้แบบจริงๆเชิญชวนนะครับเชิญชวนครับรอบนี้ประทับใจมากนะครับพลังมาเต็มเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้นำอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นวิทยากร ด้วยนะครับก็เสียงดูเสียงแหบไปแล้วนะฮะพลังมาเต็ม <laughs> นะครับมาอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมันต้องมีคน ที่อยู่เบื้องหลังนะครับเครื่องเสียงต่างๆชาวต่างๆนะครับต้องให้คนนี้เลยครับ เป็นไงบ้างครับพี่
สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้ก็คอร์ส ที ดี ที รุ่นที่ห้าครับ ผมเองผมอยู่เบื้องหลังมาทุกคอร์สเลยครับ ก็เป็นเป็นนักดนตรีประจำคอร์สนะครับ วันนี้นะครับทุกคนอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ อ่าอันดับแรกคือเราต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ คุณจะต้องเรียนรู้พัฒนานะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาให้เก่งขึ้น ถ้าอยากมีรายได้แบบทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ต้องพาทีมงานเรียนรู้แล้วก็เก่งขึ้นนะครับ ถ้า ถ้าไม่เรียนรู้ไม่เก่งขึ้น เราก็จะต้องอ่าย่ำอยู่กับที่แล้วก็จนต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำงานกับคนที่พร้อมจะลงเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับ แล้วคอร์สที่เรียนรู้ที่ดีที่สุดของเราก็คือเนี่ยครับ ที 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 นะครับ เรามีระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสนะครับ ใครที่เข้ามา ร่วมงานกับ We Are The Pink นะครับ ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะครับปิดท้ายท้ายปิดนะครับกับให้
สวัสดีครับ
Crown Diamond คนที่สองของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยปิดคลิปของเรานะครับปิดไลฟ์สดของเราก่อนนะครับ
ชนมาสิบคนคนแรกปฏิเสธกรรมของมันคนที่สิบนะกรรมของมันคนที่สิบกูเริ่มทำของกูแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะโอ้โห บอกเลย วันนี้นะคะ ทุกคนกำลังด้านหลังค่ะที่ไลฟ์สดกันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย สุดๆจริงๆค่ะวันนี้พลังยิ่งเมื่อคืนนะคะ ใครที่ ได้ติดตามในเพจของ We Are The Pink นะคะพี่อันต้องบอกเลยค่ะว่า สนุกมากๆ ปาร์ตี้สีแดงนะคะร้อนแรงจริงๆ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้จัดมาเนี่ยปีกว่า น่าจะปีกว่าแล้วอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยแบบมาเติมพลัง อยากจะจุดไฟเติมฝันเติมพลังให้กับทุกๆคนนะคะ บอกเลยค่ะว่านี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ลดลงแล้วมันเบาบางลงแล้วนะคะ แต่ในในภาวะตรงนี้เนี่ยเรายังต้องดำเนินต่อ วันนี้นะคะ ประมาณห้าร้อยกว่าคนนะคะที่อยู่ในงานเนี่ย ก็บอกเลยค่ะว่าสนุกมากๆ หลายๆ คนเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะ ที่เดินทางมากันกว่าร้อยกว่าชีวิต เมื่อคืนนี้นะคะก็บอกเลยค่ะว่าไปร่วมสนุกกับเรานะคะ สามารถย้อนดูย้อนดูหลังได้ที่เพจของ We Are The Pink ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก New Feed ด้วย ใครก็ตามนะคะที่ได้ดู และต้องการที่จะทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ นาทีนี้ต้องแซฟเป็นแปดเท่านั้นค่ะ ภายใต้องค์กร We Are The Pink นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ใครที่ยังไม่เคยมาเข้าแคมป์นี้เลย อยากให้มาสัมผัสดูนะคะ นี่ ค่ะ บรรยากาศข้างหลังสุดยอดกันมากๆเลยค่ะ
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นผู้นำนะครับ อีกท่านหนึ่งที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ องค์กรโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศนี้นะครับ สุดยอดจริง ๆ กลับมาพบกันอีกครั้งเสียดายที่เราไม่ได้มาอีกเมื่อวานนะครับ แต่ว่าแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ